สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูมื้อเย็นนะคะ คือผัดหอยตลับ มีส่วนประกอบดังนี้คือน้ำมันนะคะ กระเทียม ซีอิ๊วขาวพอประมาณนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือหอยตลับของเราค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ วิธีการทำคือนำมาผัดโดยเอากระเทียมผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นนะคะนำหอยตลับลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งค่ะ ปากหอยก็จะเริ่มอ้าออก เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ใบโหระพาค่ะ พอผัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หอยตลับหอมๆแบบนี้นะคะ